สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องของคนศรีสะเกษ พันธวัช วงค์แสง สู่คนนะครับเด้อมื้อนี้ผมก็ สิพาพี่พาน้อง ชมบรรยากาศ หมู่บ้านรอบบ้านนะครับเด้ออันนี้คือแบบอยู่ในทงข้างทงครับบ้านผมก็สิอยู่ข้างทง นี่ผมสิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าบ้านก็ อันนี้คือทงบ้านผมการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สิยากแน่นะครับ เพราะว่าเขาก็ได้ เขาเอิ้นว่าได้ปลูกมันนะครับเนาะอ้อมทงผมบ่ทราบว่าทาง อื่นหรือทางจังหวัดอื่นนี่สิเป็นคือทางจังหวัดผมศรีสะเกษบ่นะครับนี่คือบ้านเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ ก็สิปลูกมันอ้อมไว้แบบนี้นะครับ มาถ่ายเบิ่งตอนช่วงตะเวนตกดินนะครับตอนนี้ก็สิเป็นครึมๆแล้วครับตะเวนใกล้จะตกดินแล้ว นะ เลียบถนน ฝั่งพูนกับมันนะครับ เนาะ ปลูกมันเป็นส่วนหลายแหละครับสำหรับ ทางจังหวัดผม ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าก็บ่มีอิหยังถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ก็มาเก็บบรรยากาศแบบ รอบบ้านจังซี่ละ ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่จักหน่อย ผมก็พอได้ลงทาง YouTube แหน่เด้อผู้ใดที่แบบมาติดตามใหม่แบบนี้ก็ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่าผมก็มือใหม่ ฟังเฮ็ดทางฝั่งของ YouTube บ่ทันมีรายได้อิหยังดอกผมก็จักสิเฮ็ดหยังผมก็หาทิป หาคลิปแบบ หาคลิปถ่ายเล่นถ่ายหยังนะครับแบบ หาแบบ คลิปถ่ายเล่นแก้เหงา เพราะว่า อยู่ซื่อๆมันก็จักสิเฮ็ดหยังครับผมว่าหาคลิปหาหยังถ่ายเล่น การที่ว่าถ่ายคลิปแบบนี้มันก็ สิมีคนอิจฉาแน่ครับเพราะว่า เราเปิดช่อง YouTube เฮ็ดบางคนเขาก็อยากเฮ็ดเขาก็เฮ็ดบ่ได้แต่เขาก็มีการแบบ อิจฉาตาร้อนนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดาครับ เป็นบรรยากาศ ขอบคุณก็ แลนวาวนะครับเนาะฟังทางธงพุ่น แลนวาว ก็สิเป็นเส้นทาง รถแล่นโอ้ ผู้สาวนักเรียนมาทางใดเนาะ ผู้สาวนักเรียนมาแต่ไส นะครับ บ่ทราบว่ากล้องมันสิชัดบ่เนาะครับเพราะว่าผมก็ใช้ทางฝั่ง ของกล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับเนาะ แต่ว่าไมค์ก็อาจจะดีแน่เพราะเป็นไมค์ของระบบของโอโซนะครับระบบของโนเกีย ไมค์ระดับโลกนะครับเนาะ เว้าจักเว้าได้เว้าบ่ได้ผมก็เว้าไปแล้วล่ะ <laughs> บรรยากาศรอบทุ่งนะครับ รถกระแลนนั่งชมวิวเล่นครับคุณวิวก็สวยครับช่วงตะเวนตกดินนะ ก็มีคนแลนวาวเด็กน้อยแลนวาวเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็ แบบ เริ่มจะหมดโปรหนาวแล้วนะครับเนาะหนาวก็ เริ่มมาหน่อย คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะครับบ่หนาวมาแล้วหนาว บรรยากาศทางพุ่น ค่อนข้างสวยครับเป็นบ้านใหญ่พันกว่าหลังคาเรือนนะครับเนาะบ้านผม ปลูกมันสำปะหลังรอบบ้านประมาณ เดือน นะช่วงแบบช่วงสิว่านข้าวว่านน้ำเขาก็เริ่มกู้แล้วนะครับมันนี่ นี่ก็ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามนะครับนี่เขียวกลุ่มบุญทางพุ่นก็มีครับงานใหญ่ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแน่นะครับเด้อทางช่องคนศรีสะเกษ พันธวัช วงค์แสงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมแบบได้ทำคลิป เวลาไปหาอยู่หากินหาเห็ดแบบเนี้ยผมก็ไปหาเห็ดบ่อย นะครับเนาะใครอยากเบิ่งก็ติดตามไว้บ่ว่าจะเป็นสอนหวกสอนนั่นสอนนี่ผม จัดให้ซุอย่างเพราะผมถ่ายได้นะครับ หนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เก็บบรรยากาศเพื่อแบบมีคน เป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนถ่ายคลิปมา แบบเวลาบ่มีอิหยังถ่ายก็ ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านรอบหยังเด่นแบบ คือจังผมถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับนะ ว่าบางคนก็คิดยากบ่มีคอนเทนต์จะคือถ่ายหยังลงนะก็เฮ็ดแบบผมก็ได้ ผมก็นำทางเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ